สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Rollcall Podcast ที่ที่เราพูดกันถึงทุกสาระการทอยเต๋าไม่ว่าจะเป็น Dungeon and Dragon ที ที อาร์ พี จี หรือในวันนี้ก็คือ Merging Sun Faire ปี สองพันยี่สิบห้า เย้ครับผมวันนี้มีใครมานั่งอยู่กับเราบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อลูน่านะคะ เป็นผู้ริเริ่มจัดงาน Merging Sun Fair ค่ะ
ผมสวัสดีครับ ชื่อเต๋าครับผมเป็น game master และก็ artist เจ้าของเพจ Green Markin ครับผม
เอ่อ งาน Merging Sun Faire นะคะ เป็นได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Renaissance Fair ของต่างประเทศ ถ้าเกิดว่ากันง่ายๆก็คือมันเหมือนกับเป็น Flea Market เป็น Free Space ที่เปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้า นักพเนจรหลายๆท่านมาเปิดวางขายของ handmade หรือว่าของที่มีธีมเข้ากับงานของเรา ซึ่งธีมหลักของเราก็คือยุคกลางแฟนตาซีนะคะก็ที่
อ่าฮะ
หก ธันวาค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนบ่ายโมงถึง สามทุ่มเป็นเวลาปิดงานค่ะ ส่วนสถานที่จัดงานก็คือที่ Legendary War Game ค่ะ
สมาชิก Rollcall ทุกๆคนก็จะไปกันเหมือนกันนะ อย่างเช่น คุณดุ๋ย ดี เอ็ม ทัตติ น้องม่อน หรือไม่ว่าจะเป็นเฟย์เองก็ตาม เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเจอกันนะทุกคน เจอกันนะ